สวัสดีนะครับ วันนี้เราจะมาดูเหรียญหลวงพ่อเกษมหลังภปรพิมพ์เล็กนะครับ ปีสองสาม มาดูกันเลยนะครับ เป็นด้านหน้านะครับ ด้านหลัง ด้านหน้านะครับ เรามาเริ่มดูกันเลยนะครับ บริเวณ ห่วงนะครับ จะนูนออกมา เป็นลักษณะกลม กลมชัดเจนนะครับ แล้ว ตรงห่วงนะครับ จะมีช่องว่างอยู่ จะไม่ จะไม่ติด กับตัวเหรียญนะครับ จะมีช่องว่าง จะไม่ติดกับตัวเหรียญโดยตรงนะครับ ครับ บริเวณ ห่วงนะครับ จะไม่ติดนะครับ จะมีช่องว่างอยู่ ครับ ลักษณะเหรียญนะครับ เป็นแอ่งกระทะนะครับ มีความเว้า เป็นแอ่งกระทะ สังเกตดีๆ จะเป็นแอ่งกระทะนะครับ ยันชนองค์พระเลยนะครับ จะสังเกตเห็นเส้นเสี้ยนนะครับ รอบเหรียญตลอดนะครับ จะมีเส้นเสี้ยน เส้นเสี้ยน เส้นขนแมวนะครับ นี่นะครับ จะมีอยู่เป็นธรรมชาติของเหรียญเลยนะครับ จะมีเส้นเสี้ยน เส้นขนแมว ลองตะแคงดูนะครับ พลิกเหรียญดูให้ได้เหลี่ยม จะเห็นเส้นเสี้ยน โดยรอบนะครับ บนศีรษะหลวงพ่อก็จะมีเส้นเส้น เนี่ยครับ หาเหลี่ยมดีๆ ก็จะเห็น เส้นเสี้ยนโดยรอบนะครับ ลักษณะเส้นเสี้ยนจะเป็นธรรมชาตินะครับ ครับ ส่วนข้างๆขอบเหรียญจะมีก็มีเส้นเสี้ยนเป็นแรงกระแทกนะครับ ธรรมชาติของเหรียญนะครับ จะมีเส้นเสี้ยนแรงกระแทก และขอบเหรียญนะครับ บริเวณขอบเหรียญ โดยรวมนะครับ ขอบเหรียญ ขอบเหรียญ จะมีเส้นซ้อนนะครับ ลักษณะของเส้นซ้อน เส้นซ้อน นะครับ ซ้อนรอบๆขอบๆนะครับ เส้นซ้อน เกือบทั่วเหรียญนะครับ บริเวณขอบเหรียญจะมีเส้นซ้อน จะมีเส้นเส้นเส้นซ้อนเป็นธรรมชาตินะครับ ไม่ใช่เรียบไปเลยนี่จะเป็นเส้นแรงกระแทกนะครับรัศมีเหรียญ รัศมีเหรียญจะออกไปเป็นแรงกระแทกของเหรียญสังเกตดีนะครับ จะเป็นเส้นแรงกระแทกนะครับ ส่วนขอบนะครับ ตัวตัดจะเป็นลักษณะนี้เลยครับ นี่นะครับ เหรียญไม่บวมนะครับ ตัดไม่ขาดซะทีเดียวนะครับ นี่ครับ จะเหลือ เกือบครึ่งครึ่งนะครับ ตัดไม่ขาดซะทีเดียว จำตัวตัดนะครับ แต่ตัวตัดฟันเฟืองก็จะไม่ชัดเจนนะครับ จะเป็นการเบียดนะครับ นะครับ ตัดไม่ขาดนะครับ ตัดลักษณะนี้ ตัดไม่หมด ตัดไม่ขาด เป็นตัวตัดลักษณะของปีสองกว่านะครับ จะไม่ขาดซะทีเดียว จะเหลือ ด้านนี้ก็จะเหลือเกือบครึ่งนะครับ จะครึ่งครึ่งเลย ครับ มาดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังเน้นตรงหูเหรียญเลยนะครับสำคัญ คือจำหูเหรียญด้านหลังให้แม่นๆนะครับ หูเหรียญตรงนี้นะครับ จะมีเนื้อปิ้นเกินเป็นธรรมชาติเลยนะครับ นี่นะครับ หูเหรียญจะเป็นลักษณะนี้นะครับ เนื้อเกินปิ้นปูดออกมา นี่นะครับ นี่ลักษณะนี้เลย หูเหรียญปิ้นเป็นธรรมชาตินะครับ จำหูเหรียญให้แม่นนะครับ จุดสำคัญเลยนะครับ ส่วนขอบเหรียญนะครับ ด้านหลังนะครับ จะเห็นเป็นเส้นเส้นเส้นนะครับ ขอบเหรียญนะครับ ด้านหลัง จะเป็นเส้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 นนะครับ ธรรมชาติเลย นี่ครับ เป็นขอบเหรียญนะครับ จะเป็นเส้น สันขอบเหรียญนะครับ จะเป็นเส้นเส้นเส้น รอบเลยนะครับ เส้นเส้นเส้น เหมือน คล้ายๆรอยตะไบนะครับ แต่อาจจะเป็นรอยจากในบล็อกนะครับ นี่นะครับ จะเป็นเส้นอย่างนี้ จากลักษณะนี้ไว้ ส่วนตามตัวหนังสือก็จะมีเส้นขนแมวนะครับ นี่จะมีเส้นขนแมว เส้นวิ่งนะครับ เส้นวิ่งจากตัวหนังสือชนขอบนะครับ จะเกิดจากแรงกระแทกนะครับ รัศมีเหรียญเนี่ยนะครับ เป็นธรรมชาติ เส้นวิ่ง นะครับ เส้นวิ่งชนขอบ ตัวหนังสือ เนี่ยครับ ตัวหนังสือจะเป็นเส้นวิ่งวิ่งวิ่ง ไปชนขอบเหรียญนะครับ จะสังเกตเห็นขนแมว ตามเหรียญตลอดนะครับ จะมีเส้นขนแมว แล้วตรงชฎานะครับ ก็จะคมๆนะครับ ปลายชฎา จะคมนะครับ คมชัดนะครับ นะครับ จะคมชัดค่อนข้างคมชัดเลยครับชฎาภปลนะครับ ตรงคำว่าภปลจะนูนนะครับ นูน นูนขึ้นมาเป็นลูกบอลนะครับ นี่ครับ จะนูนนะครับ จะเห็นเส้นเสี้ยนวิ่งตลอดนะครับ เป็นธรรมชาติของเหรียญเลยนะครับ และที่สำคัญเลยนะครับ มาดูกันที่โค้ดนะครับ จะขยาย โค้ด โค้ดจะตอกด้านไหนก็ได้นะครับ มี มีทั้งสองด้านเลย ชิดขอบเหรียญก็มี อันนี้คือโค้ด ของเหรียญภปลรุ่นนี้นะครับ จำโค้ดแม่นๆเลยนะครับ โค้ดนี่คือจุด สำคัญเลยนะครับ จำลักษณะโค้ดให้แม่นๆ นี่นะครับ ครับ สังเกตธรรมชาติเหรียญ แล้วก็หูเหรียญนะครับ หูเหรียญ จะแม่นๆนะครับ ตัวหนังสือคมชัดนะครับ ชฎาคมชัด ที่สำคัญคือโค้ดนะครับ จำโค้ดให้แม่นๆนะครับ ส่วนถ้าเดิมมาจากกล่องนะครับ บางทีมี อ่า มีทั้งกล่องเดิมนะครับ แล้วก็กล่องอาจจะทำใหม่นะครับ กล่องใหม่เหรียญแท้ ก็เป็นไปได้นะครับ นี่นะครับโอเคนะครับ ครับ